สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับในวิชาประวัติศาสตร์สายชั้นป .6 นะครับในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 15 นะครับเราก็พบกันแบบนี้เป็นประจำในทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับในชั่วโมงที่ 15 นี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมารู้จักกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรานะครับ อีก 1 ประเทศนะครับนักเรียนจำได้ไหมครับว่าคราวที่แล้วเราเรียนประเทศอะไรกันไปแล้วนะครับในคราวที่แล้วเราได้เรียนประเทศ บรูไนดารุสสลาม นะครับ เราได้เรียนประเทศบรูไนดารุสสลามนักเรียน จำได้ไหมครับว่ามันอยู่ตรงไหน นะ นักเรียนหาเจอไหมครับนะ ตรงไหนล่ะนะครับ เห็นไหมพอดูแผนที่นะครับ แผนที่นี้เราเรียกว่า แผนที่ลักษณะทางกายภาพนะครับเราก็จะนะ ไม่เห็นชื่อประเทศนะ นักเรียนจะหาชื่อประเทศไม่เจอ นะ ยกเว้นบางประเทศเท่านั้นเองที่นักเรียนอาจจะเห็นนะครับ นักเรียนหาชื่อประเทศไทยก็ยังไม่เจอเลยนะครับทั้งที่นักเรียนรู้อยู่แล้วล่ะว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหน นะ ดังนั้น นี่คือ บริเวณภูมิภาคที่ชื่อว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ ทำไมเราเรียกว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เพราะว่ามันอยู่ในทวีป เอเชีย เราอยู่ในซีกโลกตะวันออกและเราเฉียงมาทางใต้ เราก็เลยเรียกภูมิภาคนี้ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประกอบไปด้วย กี่ประเทศ 11 ประเทศนะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประกอบด้วย 11 ประเทศนักเรียนจำได้ไหมครับว่า เราเนี่ยครูได้เคยให้เราท่องนะเราท่องกันมาแล้วนักเรียนท่องได้หรือยังครับชื่อประเทศทั้ง 11 ประเทศนะ เดี๋ยวเรามาท่องกันนะเดี๋ยวเรามาทบทวนเหมือนทุกๆครั้งเลยถ้านักเรียนให้ความร่วมมือก็คือการให้ความร่วมมือสำหรับตัวของนักเรียนเอง นะครับถ้านักเรียนไม่ท่องตามนักเรียนก็จะทำข้อสอบครูไม่ได้ นะ แต่ถ้าเกิดใครท่องตาม นักเรียนก็จะบอกว่าทำไมข้อสอบครูง่ายจังนะ อ้าวเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับนะ เริ่มด้วยที่ประเทศมาเลเซียนะครับเดี๋ยวเราท่องไปพร้อมๆกันนะครับ1 2 3เริ่มมาเลเซียเมียนมา กัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียติมอร์เลสเตอ้าวอีกครั้ง1 2 3เริ่มมาเลเซียเมียนมา กัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียติมอร์เลสเต อ้าวถ้านักเรียนท่องได้ก็แสดงว่านักเรียนนี่ เยี่ยมมากเก่งนะครับใช้ได้นะอ้าว ดังนั้น เดี๋ยวลองมาจิ้มดูเหมือนคราวที่แล้วนะ ดูซิว่านักเรียนยังจำได้ไหม มาเลเซียอยู่ไหนมาเลเซีย นะครับเราเรียนไปแล้วมาเลเซีย เดี๋ยวครูบอกนะครับ1 2 3จิ้ม จิ้มนี่ยังครับไหนมาเลเซีย นะอยู่แถวแถวเนี้ยนะครับมาเลเซียนะ อันนี้ไทยนะครับนะ จิ้มได้ยังมาเลเซียเฉลยนะครับ มาเลเซียก็คือตรงนี้นะครับมาเลเซียเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่นะติดกับภาคใต้ของประเทศไทยแล้วก็มาเลเซียที่อยู่บนเกาะบอร์เนียวนะครับนะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ นี่ก็คือมาเลเซียนี่ก็มาเลเซียนะครับแต่อยู่เห็นไหมห่างกันนะครับห่างกันแต่เป็นประเทศเดียวกันนะ มาเลเซียแล้ว เมียนมา เมียนมาอยู่ไหน เมียนมาอยู่ไหนเอาจิ้มครับนะ อยู่ติดกับไทยแน่เลยแต่อยู่ฝั่งไหนไม่รู้เอาจิ้มเห็นไหม พอดูแบบนี้เริ่มยากนะครับอ้าว1 2 3เมียนมา อ้าวเฉลยนะครับเมียนมาอยู่ทางนี้ของประเทศไทยนะนี่นะครับอยู่ฝั่งนี้ของประเทศไทยนี่คือประเทศเมียนมานะครับอ้าว กัมพูชาอยู่ไหนกัมพูชาอ้าว กัมพูชาอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมพอมันในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้มีเส้นแบ่งเขตประเทศหรอกนะครับนะ เราก็ต้องรู้นะครับถ้าเรียนภูมิศาสตร์เราก็ต้องรู้นะ มาเลเซียเมียนมากัมพูชา อ่ะลาว ลาวก็อ้าว1 2 3ชี้อ่ะลาวอยู่นี่อยู่แม่น้ำโขงนะครับ ยาวมานี่เลยนะครับ ไทยอยู่นี่นะมาเลเซียเมียนมากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์อยู่ไหนสิงคโปร์ สิงคโปร์เล็กจนแทบจะหาไม่เจอนี่เลยปลายสีฟ้าๆตรงนี้ นะครับปลายดินสอนี่ใหญ่กว่าสิงคโปร์อีกนะครับ สิงคโปร์เล็กมากแต่รวยมาก มาเลเซียเมียนมากัมพูชาลาวไทยสิงคโปร์เวียดนามอยู่ในเวียดนามเวียดนามก็ติดกับลาวอีกทีแต่อยู่ฝั่งนอกนะครับเวียดนาม อ้าวจำได้ไหมบรูไนอยู่ไหนบรูไนอยู่เล็กนิดเดียวนะครับเล็กนิดเดียวจริงๆนะครับอยู่ตรงเนี้ยนะครับอยู่นิดเดียวตรงเนี้ยนะครับบรูไนดารุสลามนะ โดยมีประเทศมาเลเซียนี่ล้อมรอบอยู่นะ บรูไน แล้วอะไรต่อ ทวนใหม่ มาเลเซียเมียนมากัมพูชาลาวไทยสิงคโปร์เวียดนาม บรูไน ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์อยู่ไหน ฟิลิปปินส์เป็นเกาะครับเป็นเกาะนะประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะมีนะมากกว่า 7,000 เกาะนะเกาะเล็กเกาะน้อยเกาะใหญ่กระจัดกระจายประเทศนี้ถ้าจะเดินทางกันนี่ ต้องนั่งเครื่องบินกันไปเลยนะครับนะ ฟิลิปปินส์ นะครับ อ้าวดังนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในประเทศต่อไปก็คือประเทศฟิลิปปินส์นี่เองนะครับประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับมีชื่อ อย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะครับประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่ห่างไกลจากภูมิภาคเราเนี่ยมากที่สุดเลยนะครับมากกว่าประเทศอื่นๆนะจะเป็นประเทศที่เป็นเกาะนะครับหมู่เกาะเนี่ยโดดเดี่ยวนะครับอยู่นะกลางท้องมหาสมุทร ดังนั้นเดี๋ยวครู ให้ดูแผนที่อีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปสู่บทเรียนกันเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะครับ พอมาดูแผนที่นี้อันนี้เรียกว่าแผนที่เรื่องของ นะแผนที่รัฐกิจก็คือแผนที่ที่บอกลักษณะที่เป็นอาณาเขตนะ ตอนนี้เปลี่ยนลักษณะของภูมิประเทศเป็นนะสีต่างๆนะเราก็จะเห็นว่าสีเขียวนี่คือไทยนะด้านล่างก็คือมาเลเซียด้านนี้ก็เป็นประเทศมาเลเซียเห็นไหมครับนะ มาเลเซียเมียนมานี่นะครับอยู่ฝั่งนี้ นะ กัมพูชาอยู่นี่นะครับลาวก็อยู่นะอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้คือประเทศเวียดนามนะครับ นี่ก็เป็นอินโดนีเซียนี่นะครับสีนี้นะบรูไนอยู่นี่แล้วประเทศพระเอกในวันนี้ก็คือนี่ครับประเทศฟิลิปปินส์นะครับมีเป็นประเทศที่มีเกาะเยอะแยะมากมายนะครับในแต่ละปีจะเจอพายุนะเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่า พายุก็จะก่อตัวในท้องทะเลและมหาสมุทรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของประเทศสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เดี๋ยวนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเรานะครับมา จด นะครับ งานลงไปก่อนเลยนะครับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่15นะครับเขียนไปชั่วโมงที่15เรื่องสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะครับ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ มีคำถามอยู่4ข้อนะครับ ก็หาคำตอบได้จากหนังสือเหมือนเดิมนะครับ ข้อ1ถามว่าประเทศฟิลิปปินส์มีเมืองหลวงชื่ออะไรนะครับ ครูก็จะถามในทุกๆประเทศเกี่ยวกับชื่อเมืองหลวงดังนั้น นักเรียนก็ ควรจะกลับไปทบทวนนะครับว่าแต่ละประเทศชื่ออะไรบ้างนะครับ ข้อ2ถามว่าประเทศฟิลิปปินส์มีการปกครองรูปแบบใด นะครับมีนักเรียนส่งงานครูมาใน ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ครูถามว่าประเทศบรูไนมีการปกครองรูปแบบไหนนะครับ ก็ตอบมาเยอะเลยหลายแบบนะในข้อเดียว ทั้งๆที่ในหนังสือมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนก็สรุปให้ดีนะครับว่าประเทศแต่ละประเทศมีรูปแบบการปกครองแบบไหน นะครับอย่างเช่น รูปแบบของ การปกครองแบบประชาธิปไตยรูปแบบการปกครองแบบสังคมนิยมรูปแบบการปกครองแบบ ประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีประชาธิปไตยแบบมี กษัตริย์เป็นประมุขอะไรพวกนี้นะครับนักเรียนก็สรุปออกมาให้ได้นะครับ ข้อ3ภาษาท้องถิ่น หรือภาษาพื้นเมืองของฟิลิปปินส์นะครับมันมีชื่อเฉพาะว่าอะไรนะครับ ข้อ4ฟิลิปปินส์นับถือศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติเนื่องจากเคยตกเป็นอาณานิคมของชนชาติใด นะครับไม่ได้มีชาติเดียวนะครับตอบมาให้ครบนะครับในหนังสือก็จะบอกไว้นะครับดังนั้นการที่ตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกนานๆมันก็จะได้ บางสิ่งบางอย่างนะครับเช่นภาษานะครับ เป็นต้นนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็จดหน้านี้ลงไปนะครับแล้วก็ถ้านักเรียนตอบได้ตอบเลยแต่ถ้าตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวมานะดูตามครูไปนะครับก็จะเจอคำตอบนะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็หยิบหนังสือขึ้นมานะครับ หยิบหนังสือขึ้นมาแล้วก็เปิดหน้านี้เลยครับหน้าที่41นะครับเดี๋ยวเปิดของนักเรียนตามไปเลยนะครับหน้าที่41เผื่อ โทรศัพท์อาจจะไม่ชัดนะครับ อ้าว ข้อที่1ถามว่าประเทศฟิลิปปินส์มีเมืองหลวงชื่ออะไรนะครับเมืองหลวงของฟิลิปปินส์ชื่อว่ามะนิลานะครับเมืองหลวงเมืองมะนิลาคือเมืองหลวงของประเทศฟิลิปปินส์นะครับนักเรียนก็ จำไว้ด้วยนะครับ อ้าว เขาบอกว่าความเป็นมาทางประวัติศาสตร์เฟอร์ดินานด์แมกเจลแลน นะซึ่งเป็นนักเดินเรือชาวโปรตุเกสเนี่ยนะครับเป็นผู้ค้นพบหมู่เกาะฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ เป็นคนแรกนะ เฟอร์ดินานด์แมกเจลแลนเนี่ยนะครับเขาก็นะชาติตะวันตกเป็นชาติที่มีความเจริญในเรื่องของ การเดินเรือนะครับ มาก่อนใครเพื่อนเลยนะก็เดินทางไปสำรวจนะไปทำบันทึกทำแผนที่นะครับไปค้นพบนะครับ สิ่งใหม่ๆนะครับทั่วโลกเลยมากมายนะครับแล้วก็เฟอร์ดินานด์แมกเจลแลนก็ เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ค้นพบหมู่เกาะ ฟิลิปปินส์นะครับ เขาบอกไว้ว่า นะฟิลิปปินส์ได้เคยตกเป็นอาณานิคมของประเทศสเปนหลายร้อยปี นะครับและได้รับเอกราชจากสเปนเนี่ยในปีพ.ศ. 2441 นะครับถ้าเราเทียบกับปัจจุบัน 2564 นะครับนะ ก็เท่าไหร่ปีล่ะร้อยกว่าปีนะผ่านมาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่จบต่อมาก็นะ หลังจากสเปนไปก็อเมริกาก็เข้ามานะครับ จนกว่าจะได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์เนี่ยก็ 2489 นะครับก็ ยังไม่ถึง100 ปีนะ ดังนั้นเนี่ยประเทศนี้นะครับก็ตกเป็นอาณานิคมของชาวตะวันตกเนี่ยมาเป็นระยะเวลาหลายร้อยปีด้วยกันดังนั้นสิ่งที่ หลงเหลือไว้กับฟิลิปปินส์เนี่ยก็คือเมื่อถูกนะปกครองเป็นระยะเวลานานเนี่ย ประเทศไหนก็ตามที่เขา มายึดครองเป็นอาณานิคมเนี่ย เขาก็จะเอาภาษาเอาวัฒนธรรมของชาติตนเองเนี่ยนะครับเอามาถ่ายทอดให้แก่คนที่อยู่ภายใต้อาณานิคมเนี่ยนะครับ ได้ รับแล้วก็ได้ใช้นะครับดังนั้นเนี่ยจึงสะท้อนให้เห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย ภาพของการแต่งกายก็ดี อาหารก็ดี ภาษาก็ดีนะครับแม้กระทั่งอาชีพนะเดี๋ยวนี้อาชีพของ นะชาวฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนมาดูบรรทัดนี้ นะเขาบอกว่าด้านอุตสาหกรรม นะ ฟิลิปปินส์เนี่ยส่งเสริมอุตสาหกรรมภายในประเทศและเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็คือแรงงานที่ราคาถูก ที่มีทักษะการช่างที่ดีและพูดภาษาอังกฤษได้ดี การที่เขาตกเป็นอาณานิคมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ เขาก็คนในประเทศก็จะได้ภาษานะ เพราะมันถูกบังคับให้ต้องพูดเหมือนกับการที่ แรงงานเพื่อนบ้านนะครับพวกมอญพม่านะครับที่เขามาทำงานในบ้านเรานะในแม่กลองบ้านเราเราก็จะพบว่านะหลายคนเนี่ย มาอยู่นาน จนสามารถพูดภาษาไทยได้นะเข้าใจนะสามารถสื่อสารกับเราได้นะเพราะอะไรเพราะว่าเขามาอยู่เป็นระยะเวลาขนาดเขามาอยู่แค่ 5-6 ปีเนี่ยเขายังสามารถพูดภาษาไทยได้แล้วการที่เขาตกเป็นอาณานิคมของสเปนหลายร้อยปีนะ แล้วก็จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันทำให้เขาสามารถพูดภาษาอังกฤษอ่านเขียนได้คล่องนะแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ ชาวฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็ ไปทำงานในประเทศต่างๆเยอะแยะมากมายนะอาชีพที่เดี๋ยวนี้ เป็นสินค้าส่งออกเลยของด้านอาชีพก็คือไปเป็นแม่บ้านนะไปเป็นแม่บ้านนะเพราะอะไรก็เพราะว่าชาวฟิลิปปินส์พูดภาษาอังกฤษได้ดีดังนั้นการที่ไปทำงานโรงแรมไปเป็นแม่บ้านนะไปดูแลบ้านเนี่ยนะครับ มันก็ง่ายนะแต่บ้านเราเห็นไหมคนไทยพูดแต่ภาษาไทยนะเราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นก็จริงนะแต่เราก็ต้องเรียนรู้ภาษาอื่นๆไว้ด้วยนะเพราะโลกนี้เนี่ยนะครับคนที่ได้ภาษาก็คือคนที่ได้เปรียบคนอื่น นะครับ คนที่ได้ภาษาใช้ภาษาอังกฤษภาษาที่สองเนี่ยสามารถไปเที่ยวได้ทั่วโลกนะครับแต่การที่เราได้เฉพาะภาษาพ่อภาษาแม่ภาษาไทยของเราเนี่ยนะครับ เราไปไหนได้เราก็ไปได้แต่ประเทศลาวนะอยู่ประเทศเดียวนะครับแต่ถ้าเราได้ภาษาอังกฤษนี้เราไปได้ทั่วโลกเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลแล้วนะครับอ่ะดังนั้น กลับมาที่ด้านการเมืองการปกครองนะครับเป็นคำถามข้อที่2ถามว่าฟิลิปปินส์มีการปกครอง แบบใดนะครับประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเมื่อเขา ตกเป็นอาณานิคมของสหรัฐอเมริกา นะสหรัฐอเมริกาขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่เป็น ประชาธิปไตย นะดินแดนแห่งโลกประชาธิปไตยดังนั้นประเทศฟิลิปปินส์ปัจจุบันก็เลยปกครองในรูปแบบนะประชาธิปไตย แต่ประเทศไหนก็ตามที่เป็นประเทศที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าสาธารณรัฐ บอกแล้วว่าประเทศนั้นไม่มี กษัตริย์นะครับเขาถูกปกครองมาเป็นระยะเวลาหลายร้อยปีสถาบันกษัตริย์ก็ คงไม่เหลือแล้ว ดังนั้นเขาก็เลยปกครองแบบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐนะครับเดี๋ยวนักเรียนก็ตอบนะครับว่า ปกครองนะระบอบประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐนะครับ เขามีประธานาธิบดีเป็นประมุขนะครับและหัวหน้าบริหารด้วยนะก็คือเลือกตั้งประชาชนนะครับประชาชนเนี่ยเลือกตั้งมาเป็นประมุขชั่วคราวมาจากการเลือกตั้งนั่นเองนะครับ เศรษฐกิจในประเทศฟิลิปปินส์ประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่มากกว่า 7,000 เกาะ นะ 7,000 เกาะนี้ไม่ใช่น้อยๆนะครับนะแล้วเขาก็ มี พอมีเกาะเยอะเขาก็มีวัฒนธรรมมีภาษานี่ดูข้างล่างฟิลิปปินส์นี่มีภาษาท้องถิ่นมากกว่า170ภาษา ซึ่งเป็นของชนท้องถิ่นกลุ่มต่างๆเห็นไหมเขาก็มีความแตกต่างเพราะว่าเกาะแต่ละเกาะเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของภาษานะครับของตนเองนะครับแต่ภาษาท้องถิ่นเนี่ยนะครับของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะเรียกกันนะเรียกกันว่าภาษาตากาล็อกนะภาษาท้องถิ่นหรือภาษาพื้นเมืองเนี่ยนะครับถ้าบอกว่านะพูดภาษาตากาล็อกนะเขาจะนึกถึงประเทศฟิลิปปินส์เป็นอย่างแรกนะดังนั้นภาษาตากาล็อกนี่เป็นภาษา นะที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวฟิลิปปินส์เพราะว่าประชากรส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นชาวตากาล็อกนะแล้วก็ยังมีชนพื้นเมืองที่อยู่ตามเกาะต่างๆนะแต่ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นนะชาวตากาล็อกเขาก็เลยใช้ภาษาอังกฤษภาษาสเปนนะที่เป็นเจ้าอาณานิคมนะครับถึงแม้ว่าเขาจะ เคยตกเป็นอาณานิคมของอเมริกาแต่เขาไม่มีภาษาอเมริกานะครับเขามีภาษาอังกฤษนะครับดังนั้นเขาก็เลยใช้ภาษานี้เป็นภาษา นะ ราชการที่เขาใช้กันนะครับในประเทศนี้ เดี๋ยวเปิดหน้าต่อไปนะครับ มาดูหน้านี้นะครับเขาบอกว่าเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมแตกต่างจากประเทศอื่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นการนับถือศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติ นะครับ และมีวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลจากชาวตะวันตกมากกว่าประเทศอื่น เนื่องจากเคยถูกสเปนปกครองอยู่ 400 ปี คิดถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาสิครับ กรุงศรีอยุธยาปกครองยาวนาน 417 ปี สเปนปกครอง 400 ปี อันนี้คือโดยประมาณนะครับ นะ ดังนั้นเนี่ย มันอาจจะบวกเท่ากันก็ได้ หรืออาจจะมากกว่านิดหน่อยก็ได้นะครับ ดังนั้นยาวนานมาก นะ และสหรัฐปกครองอีกอยู่อีกประมาณ 200 ปี 4 บวก 400 บวก 200 เป็นเท่าไหร่ครับ 4 5 6 600 600 ปีนี้ มันเป็นประเทศที่ถูกปกครองอย่างยาวนานมากนะครับวัฒนธรรมหนึ่งที่โดดเด่นของชาวฟิลิปปินส์ก็คือเขาก็จะมีการเล่นเครื่องดนตรีและการขับร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ซึ่งชาวฟิลิปปินส์ได้รับการยกย่องว่ามีความสามารถทางด้านดนตรีและเพลง ที่ใช้ทำนองและภาษาท้องถิ่นนะครับ เช่นภาษาตากาล็อกผสมกับภาษาสเปน นะมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะอันนี้คือภาพของโบสถ์นะ ซึ่งเป็นศาสนสถานสำคัญของนะครับศาสนาคริสต์นะครับ ดังนั้นครูก็เลยถามว่าฟิลิปปินส์เนี่ยนับถือศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยเนื่องจากเคยตกเป็นอาณานิคมของชนชาติใด นะครับ นักเรียนก็ คงจะตอบได้นะครับว่าเป็นของประเทศนะครับ สเปนและประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนะ จะตอบไปด้วยว่าถูกสเปนปกครองอยู่ 400 ปี และสหรัฐอเมริกาอีก 200 ปีนะครับ ก็จะดีมากนะครับอ่ะเราก็จะเห็นว่าประเทศ ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ มีลักษณะนะครับเป็นหมู่เกาะแล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยอยู่ โดดเดี่ยวนะครับห่างไกลจากภูมิภาคเรามากที่สุดนะแล้วก็ถูกปกครองโดยชาติตะวันตกเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานนะครับดังนั้นเนี่ยประเทศนี้ก็เลยเป็นประเทศที่ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากชาวตะวันตกมาแบบเต็มนะครับไปประเทศนี้เราก็จะเห็นว่ามีศิลปะของชาวตะวันตกเนี่ยนะครับอยู่ทั่วไปหมดในประเทศนี้นะครับก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่นักเรียนควรจะมีความรู้นะครับแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็ คงจะตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามา ประเทศเพื่อนบ้านประเทศต่อไปกันชั่วโมงนี้ก็ รักษาสุขภาพครับสวัสดีครับ